สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้อาจารย์อัดคลิปไปแล้วน้ำท่าสุดท้ายของเขาแรงจริงเด้งออกอะอาจารย์อัดคลิปไปประมาณสัก5 นาทีเด้งหลุดเลย นะลองมาดูรอบนี้กันว่าจะเด้งรับอีกไหม <laughs> ถ้าเด้งอีกถ้าเด้งออกอีกไม่อัดแล้วนะจะบอกก่อนนะอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณไพ่ยังกลางอยู่นี่ยังอัดไม่เสร็จ เรามาดูสถานการณ์รักของคุณนะคะ ในเดือน 16 ถึง 31 มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด อาจารย์ไม่ต้องให้คุณรออีกนานวันนี้น้ำเสร็จทุกธาตุนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมางอนอาจารย์อีกอ่ะ อาจารย์เปิดไพ่หมดแล้วไพ่ของคุณไพ่ของเขาเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปโอเคไหมไพ่ของคุณที่เปิดออกมาพลังงานหลักของคุณเปิดเรียบร้อย อาจารย์เปิดพลังงานของเขาแล้วนะอ่ะมา ไพ่ของคุณพลังงานหลักของคุณใบแรกนะคะ ได้เป็น5ไม้เท้า เหมือนว่าไปฝ่าไปฟันไปทะเลาะกับใครเข้ามา อาจจะเป็นการทะเลาะด้วยวาจาคำพูดหรือความคิดเราความคิดเห็นเราไม่ตรงกันแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่าเขาพูดมาอย่างนึงเราไม่โอเคกับคำพูดของเขา เราไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเขานะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้นเลย อารมณ์ประมาณแบบ คือพูดแล้วมันไม่ถูกใจอะไรอารมณ์นั้นห้าไม้เท้าหรืออาจจะเกิดความขัดแย้งใน วงประชุมสัมมนาเพื่อนร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ไพ่ที่อาจารย์เห็นมันมี Tower มาด้วยนะ เพราะฉะนั้นในด้านของความรักเนี่ย คืออาการของคุณเพิ่งเลิกกับใครมาเพิ่งจบกันมาเพิ่งถล่มทลายกันมาด้วยความเห็นที่ไม่ตรงกัน ความเห็นที่ไม่คล้อยตามกันแล้ว เริ่มความเห็นที่แตกต่าง ความคิดที่แตกต่าง ความเห็นที่แตกต่างกับรักตัวเองเป็น9เหรียญแล้วค่ะ ตอนนี้โสดสวยระรวยมากนะรวยหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ฉันสวยอ่ะฉันสวยฉันสวยอ่ะ9เหรียญเนี่ยคืออยู่คนเดียวได้ มีความคิดของการอยู่คนเดียว ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็มีความสุขชีวิตก็ดีๆขาดอีกเหรียญเดียวคือการเติมเต็มในเรื่องของความรัก เงินเมทองเมชีวิตดีๆอะไรอย่างนั้นอ่ะนะจ๊ะมีโชคมีลาภไหมอาจารย์มองถึงการมีโชคมีลาภเกี่ยวกับโชคลาภเรื่องที่ดิน การค้าการขายการลงทุนประมาณนั้น บางคนไปทำสวยไปแต่งสวยไปทำศัลยกรรม ไปฉีดหน้าฉีดโบท็อกให้ตัวเองดูดีเลิศสวยงาม ประมาณนั้น แต่ในด้านความรักความสัมพันธ์ ที่จบกับใครไปยังคงแสดงความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันไม่ทำอะไรละไม่ทำอะไรแต่ก็ยังก้าวออกไปไม่ได้นะมีความรู้สึกยังหวงแหนยังเก็บกอดยังอยากได้เขาไว้ยังต่อสู้ยังพยายามแต่ก็กลับมารักตัวเองแล้วคิดว่าเราจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ดีหรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ The Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถจะ control ได้ค่ะมันแล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่บุญแต่กรรมถ้าบุญกรรมของคุณสองคนยังมีกันอยู่ต่อให้ทะเลาะกันแบบไหนต่อให้ทะเลาะกันท่าไหนต่อให้ทะเลาะกันยังไงก็ยังมีโอกาสกลับคืนมาเพราะโชคชะตาเขาจะเปลี่ยนหมุนเวียนให้เขากลับมาคุณอาจจะมองถึงโชคชะตาฟ้าลิขิต ฟ้าบันดาลให้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งก็ได้เพราะคุณเองก็ยังไม่ได้ออกไปไหนใจของคุณก็ยังไม่ได้ออกไปจากความรู้สึกนี้เลยแต่คุณพยายามนิ่งปิดหูปิดตาปิดความรู้สึกทุกอย่างปล่อยให้ทุกอย่างเป็น ฟ้าลิขิตโชคชะตาลิขิตมาละกันถ้ามันอยากมาก็ให้มันมาถ้ามันอยากไปก็ให้มันไปอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ เป็นฤาษีแล้วช่วงนี้อยากไปบวชไปถือศีลไปกินเจเปกวิเวกคิดหาทางออกให้กับความรักความสัมพันธ์นิ่งๆเงียบๆคุณเป็นคนชอบทำอะไรคนเดียวนะชอบไปไหนคนเดียวคิดคนเดียวอยู่คนเดียว ชอบช่วยตัวเองคนเดียวคือเป็นคนที่แบบอารมณ์ของคุณแบบบางทีก็ โลกส่วนตัวสูงอยู่กับคนอื่นมากๆแล้วรำคาญ บางครั้งน่ะชอบเฮฮาเดี๋ยวฉันไปหาเองแต่ถ้าฉันอยากเงียบๆไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรประมาณนั้นคุณเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะนะคิดเยอะแต่การกระทำ take action น้อยมากนะจ๊ะคุณอาจจะเดลกับ Hermit ค่ะราศีกันย์น้ำกรกฎมีนพิจิกขอดูห้าไม้เท้าของคุณหน่อยน้ำห้าไม้เท้ากรกฎมีนพิจิกของคุณคืออะไร รักเขาชอบใครก็ยังคงนิ่งค่ะอยากได้รักที่เข้าใจอยากได้รักที่ระยะยาวๆคุณเป็นคนขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวงฟอร์มจัดไม่ค่อยพูดความรู้สึกของตัวเองไหมความรักในครั้งนี้ยังต้องตัดสินใจไหมความรักที่คุณมีสองทางเลือกเหรอสองทางเดินเหรอคุณจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือคุณเองมีสองทางเลือกค่ะ choice สอง choice เส้นทางสองเส้นทางจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดความคาราคาซังปล่อยให้หมุนหมุนเวียนไปตามโชคชะตาดีบางครั้งก็นึกถึงความสัมพันธ์ของเราที่ผ่านมาแล้ว ก็เก็บมาคิดก็ยังหวงแหนยังเก็บกอด อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงพักนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายไหมคุณมีความลับอะไรซ่อนอยู่ไหมคุณเป็นคนมีความรักในความลับหรือเปล่าหรือรักของคุณเป็นรักลับลับรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนเปิดเผยไม่ได้คุณเป็นคนอารมณ์ไม่มีตรงกลางมีสูงกับมีต่ำเพราะว่าอารมณ์ของคุณเวลามีความสุขมันก็สุขจัดอะแต่เวลาดิ่งดาวเวลาที่เจ็บเวลาที่ทุกข์มันก็ดาวหนักมากเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่อารมณ์ลึกลับซับซ้อน อารมณ์เหมือนอ่านง่ายแต่ยากเหมือนอ่านยากแต่ง่าย เป็นคนมีเสน่ห์ อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง ความมั่นคงมาพร้อมเงินด้วยนะจ๊ะ ใครเปย์ใคร หรือความรักครั้งนี้มันมีในเรื่องของการ support ในเรื่องของงานของเงินไหม คุณรักเขาเพราะว่าเขามีผลประโยชน์กับคุณไหม หรือคุณรักเขาเพราะเขารวยดีเขาเปย์คุณหรือเปล่าไพ่เป็น vice versa ได้ คุณเจ้าชู้หรือเปล่าน้ำ หรือเป็นคนที่อะไรเขาเรียกว่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอะไรประมาณนั้น มีความ friendly น่ารัก มีเสน่ห์กับผู้พบเห็น เป็นคนที่อยากได้อะไรอะความรักเนี้ย บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ ว่าฉันอยากได้รักแบบไหน บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งที่ฉันมีอ่ะมันเพียงพอแล้วหรือยัง คุณอาจจะเป็นคนที่ขาดความรักก็ได้ ขาดความรัก ขาดความอบอุ่น ขาดการเติมเต็ม แต่ใครก็เติมให้คุณไม่เต็มหรอกนะจ๊ะ เป็นคนขี้เบื่อไหม เป็นคนอบอุ่นไหม อารมณ์ของคุณเวลารักใครดูแลดีดี เป็นรักที่มัน in love มันดีอะแล้วทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ แต่แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ ไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว เซ็งแล้ว อารมณ์นั้นไหม คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณอยากได้รักแบบไหนน้ำ รักที่ผ่านมาอาจจะเกิดการวิ่งตามกับใครสักคนเหมือนคุณทุ่มเท คุณรู้สึกว่าไม่เติมเต็ม มีแฟนเหมือนไม่มี มีแฟนเหมือนมีคนรักเหมือนไม่มี ไม่เกิดการเติมเต็มซึ่งกันและกัน อารมณ์นั้นจ้ะ นะ อ่ะ ไปที่คนที่คุณรักค่ะ ไปที่คนที่คุณรักเขามี Knight of Pentacles ค่ะ 7 ถ้วยเลยนะ 7 ถ้วย 4 ถ้วย 1 ถ้วย โอ้โห ถ้วยเยอะเหลือเกิน น่าจะได้รางวัลกับชีวิตเยอะ Knight of Pentacles คือคนที่มีความรักกับคุณเนี่ย เขาไปเรื่อยๆ รักไม่พัฒนา เขาอาจจะเบื่อหน่ายก็ได้ เช้าทักเย็นทัก ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เป็นอะไรกัน 7 ถ้วยคือความวาดฝันวาดวิมานในอากาศ 4 ถ้วย 1 ถ้วย <laughs> เซ็งเป็ด เขาบอกว่าความรักที่มีแต่คุณนั้นเซ็งมาก ไม่หวือหวา ไม่ตื่นเต้น ไม่ มันรักน่ะ มันมี passion น่ะ แต่มันเบื่อน่ะ รักกับฤาษีหรือเปล่า รักกับคนที่เป็นคนที่เขาไม่แสดงออกหรือเปล่า แล้วมีการทะเลาะกันด้วยนะคะ เขาอาจจะมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้แค่รักกันในฝันก็พอไหม เขาก็รักตัวเองเป็นค่ะ เขาก็ค่อนข้างมีคนเขาหาเยอะนะ ทำตัวสดสวยระรวยมากเสน่ห์แรงแรง Page of Swords บางทีเขาก็สงสัยคุณนะว่าคุณจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ค่ะ มีความสงสัยใคร่รู้ มีความรู้สึกว่าจะเอายังไงก็เอา ถ้าไม่เอาก็ไป อะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ง่ายๆเอาก็เอาต่อไม่เอาก็ไปอารมณ์นั้น อยากกลับมาไหมก็อยากนะ อยากกลับมาอยากนำความรักนี้กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างมีโก้หรือรักของคุณเกิดจากในที่ทำงานเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเดินสวนกันไปสวนกันมายังต้องพึ่งพาอาศัยกันในหน้าที่การงานการเงินชีวิตพอดูห้า เขามีคนเข้ามาใหม่ เขาอยากทักคุณมาถ้าบางคนห่างหายกันไปทะเลาะกันแบบว่าพังพังปังปังพังพังเขาอยากทักมาค่ะเขาอยากได้โอกาสความรักนี้อีกบางทีเวลาโมโหก็ใส่กันแรงๆแต่พอเวลาหายโมโหก็อยากจะกลับมา The Devil รักของคุณเป็นรักซ้อนคุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของหรือต่างคนต่างมีเจ้าของค่ะ รักครั้งนี้เป็นเพราะพรหมลิขิตเป็นเพราะกรรมลิขิตเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่ลิขิตให้คุณมาเจอกันแต่ไม่ได้ลิขิตให้คุณเป็นคู่กันค่ะผิดที่ผิดเวลาถูกใจแต่ไม่ถูก เรียกว่าถูกใจ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตามคำนองคองธรรมแอบลักลอบคบกัน เป็นความสิเนหา รักหรือสิเนหาคิดดูดีๆนะคะความรักครั้งนี้มันมีอยู่จริงไหมความ The Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ปีศาจไพ่แห่งความรุ่มหลงเขาเรียกว่าหลง หน้ามืดตามัวหลงกันหัวปักหัวปั๊มหลงเหมือนคนโดนของ มันเป็นไพ่ของชาติอดีตคุณมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องของกรรมเก่าเราอาจจะเคยไปทำอะไรเขาไว้ในชาติอดีตที่แล้วชาตินี้เราถึงต้องมาเจอกันในวันที่เขามีเจ้าของในวันที่มันสายเกินไปในวันที่ความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่ความฝัน ความฝัน โอเคไหม มันเป็นไพ่แห่งความรุ่มหลงกิเลสตัณหามันพาไปมันบังจิตบังใจมัวเมากับสิ่งต่างๆเป็นอะไรที่ลุ่มหลงมันเป็นความรุ่มหลงค่ะ มันใช่ความรักมันเป็นความรู้สึกดีๆมันเป็นการ in love แต่มันไม่ใช่ in love ที่แท้จริงไม่ใช่คู่ที่แท้จริงโอเคไหมคะ คุณอาจจะดิวกับ มังกรค่ะอ่ะไปต่อ 16 ถึง 30 มิถุนาความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ มันเป็นระยะสั้นๆนะคะแล้วว่ามันอาจจะเกิดกับบางคนและไม่เกิดกับบางคนก็ได้ สเตรนความอดทนการปรับตัวการต้องทนอดหรืออดทนทนอยู่หรืออยู่ทนไม่ได้ว่าแต่ต้องทนทนเจ็บทนทุกข์ทนทรมาน ทนอะไรก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ทนวิ่งไล่ตามใครสักคนที่เราทุ่มเทเราให้ใจให้การดูแลแต่เขาไม่ให้อะไรเราเลยและเราต้องทนเพราะเรารักเขา The Lover ไพ่ของด้ายแดงไพ่ของพรหมลิขิต ไพ่ของทำให้คนลิขิตเขาลิขิตมาให้คนสองคนมาเจอมาพบมาผ่านมารุ่มมาหลงแต่ไม่ได้ลิขิตให้เราเป็นคู่กัน คุณอาจจะคุยกับราศี The Lover ราศีเมถุน Judgment คือการปลดปล่อยค่ะไพ่ใบนี้มาเตือนถึงการปลดปล่อยซะเพราะว่าพันธนาการที่เป็นพันธนาการเหล่านี้การ Judgment คือการทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีพระเจ้ากาเบรียลเป่าแตรแล้วค่ะ คนที่อยู่ในนรกภูมิคนที่อยู่ในคนที่มีความทุกข์ความรุ่มหลงความเศร้าความโศกควรจะปลดปล่อยตัวเองออกไปจากความรัก จากหน้ามืดตามัวให้หูตาสว่างขึ้นแต่มันแล้วแต่คนที่จะปลดปล่อยแล้วเห็นทุกอย่างแล้วเห็นนิสัยใจคอเห็นความสัมพันธ์เห็นทุกอย่างกันและกันแต่ จะออกมาไหมล่ะ จะออกมาไหมจะยอมออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ไหมนั่นแหละ Judgment พระเจ้ากาเบียนเป่าแตรแล้วนะคะแต่มันอยู่ที่บุญและกรรมของแต่ละคนบางคนก็ยังไม่ยอมออกยังรุ่มยังหลงยังมัวเมากิเลสตัณหาพาไปนะจ๊ะ อยากหลุดพ้นถ้าคุณอยากหลุดพ้นคุณก็ต้องทำตัวให้หลุดพ้น The Star ความหวังใหม่ ความหวังใหม่การปรับ balance การทำใจเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า สิ่งเก่าตัดทิ้งไปเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าทำสิ่งที่ถูกทำสิ่งที่ควรประมาณนั้นคุณอาจจะดีลกับราศีกุม อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณน้ำ คนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ The Magician เขาเป็นคนพูดจาดีมากเป็นคนพูดจาดีเป็นคนดูดีเป็นคนฉลาด เป็นคนเรียนจบถึงปริญญาโทบางคนไม่จบถึงปริญญาโทแต่ความรู้เกินปริญญาโทไปแล้วแล้วเป็นคนช่างพูดช่างจำนันจาช่างเอาใจเพราะเขามีความฉลาด The Magician เป็นไพ่ของนักโหราศาสตร์นักพูดนักเขียนนักสร้างแรงบันดาลใจการพูดอะไรก็ตามอ่ะฟังแล้วมันหลงไหลฟังแล้วมันปลื้มอกปลื้มใจฟังแล้วมันแบบอินอะอารมณ์นั้น The Empress ค่ะเขาเป็นแม่ม่ายไหมหรือเป็นแม่ของใครเป็นลูกเป็นแม่ของลูกใครสักคนมีอำนาจวาสนามีเงินมีทองมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีความ friendly น่ารักน่าทนุถนอมจิตใจดีๆเขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็นคนเจ้าชู้ เขามองคุณเป็นคนเจ้าชู้มองคุณเป็นคน friendly อบอุ่น มองคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขาแต่คุณฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมกับเขาไม่ซื่อ The World คุณไปไปกลับกลับกันกี่รอบแล้วตอบใต้เม้นด้วยความรักครั้งนี้เลิกกันไปแล้วก็กลับมาเลิกกันไปแล้วก็กลับมากี่ครั้งกี่หนกี่รอบแล้ว The Devil บางคนห่างหายกันไปนานเลิกกันไปเป็นปี2ปี3ปีแต่ใจในห่วงหัวใจไม่มีสักครั้งที่จะลืมใครคนนี้ลงไม่มีสักครั้งเลยยังฝันถึงยังคำนึงหาจิตที่มันผูกพันจิตวิญญาณที่สื่อเชื่อมต่อกันได้ บางครั้งบางคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยแต่อยากกลับมาอยากคืนดีอยากมีความสัมพันธ์นี้ต่อมันเจ็บเหลือเกิน มันทุกข์ทรมานมากมาก มันเป็นพันธนาการที่แบบ ทำบุญเยอะๆการจะออกจากวงจรของกรรมได้ นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ คิดถึงสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรให้ได้ใจของคนเราใจความต้องการของคนเรามีมากมายหลายชนิดแต่ถ้าเราควบคุมความต้องการใจเรานี่แหละคอนโทรลไม่ได้ทุกนั้นก็อยู่ในใจของเรานะจ๊ะ เขายังคิดถึงคุณเขายังอยากกลับมา เขายังโหยหา เขาอยากมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งในบางคนเป็นครอบครัวกันมาก่อนความรักไม่ดีอยู่ไปก็เจ็บปวดอยู่ไปก็ทุกข์ทรมานแต่ก็ยังอยากมีกันและกันไว้บางคนก็อาจจะตุ๊บตับตุ๊บตับกันบ้างบางคนใช้คำพูดหยาบคายบ้าง บางคนไปมีคนอื่นบ้างแต่ก็ลืมกันไม่ลง คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะน้ำ ตัวคุณเองคิดยังไงกับเขาคะ อาจารย์จะมองหาไพ่อยู่คุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเขาคะ สองเหรียญคุณอยากกลับไปหรือคุณแบ่งเวลาถูกหรือเปล่าคุณเป็นลักษณะของการปรับตัว balance คุณอยากจะกลับไปปรับความเข้าใจกับเขาในใจของคุณรู้สึกแบบนั้นน้ำแต่คุณเน่งคุณเฉยคุณไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันได้อีกต่อไปไหม10ดาบมันจบมันเจ็บมันทุกข์มันทรมานมันเจ็บจนร้องไห้เจ็บจนเกินเยียวยา กับความรู้สึกของคุณน้ำ คุณออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ค่ะคุณออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้คุณทุกข์คุณทรมานแต่คุณก็พยายามจะนิ่งๆไม่รับไม่รู้แต่มันก็ทำยากจังอาจารย์ ตอนนี้อารมณ์ของคุณคือเบื่อแล้วเซ็งไอ้สิ่งที่คุณ มีน่ะคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณมีจริงๆคุณมีอยู่ของในมือคุณมีของดีคุณก็มีแต่คุณไม่พอใจคุณอยากได้ไอ้ของที่คุณไม่มีนะจ๊ะอารมณ์นั้น อ่ะเขาจะ take action อะไรไหมคะ อาจารย์ได้ยินเหมือนโทรศัพท์ไหม มันเหมือนอะไรอื้ออึงอยู่แถวนี้เหมือนโทรศัพท์ อ่ะไปดูกันซิว่า เขาจะ take action อะไรไหมคะ ความถูกต้องศีลธรรมเขาอาจจะอยากทำหรือไม่ก็ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะไปอ้อนวอนขอให้กลับมาอีกสักครั้งขอให้มารักกันดังเดิมขอให้อะไรดลจิตดลใจให้กลับมา The Hermit อยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของตัวเองไม่ทำอะไรไม่แก้ปัญหาไม่ take action พยายามควบคุมตัวเองอย่างสุดๆและกลับไปอยู่กับครอบครัวไหมเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขากลับไปอยู่กับบ้านเขาหรือเปล่า แต่เขาก็ยังรอคอยในใจของเขา แบ่งเป็นสองใจ สี่ถ้วยไม่ทำค่ะไม่ take action นั่งนิ่งๆเงียบๆ Justice บางคนคุยกับคนที่ใส่เครื่องแบบทหารตำรวจราชการครูก็ได้ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้คนที่มีเครื่องแบบคนที่มีความเป็นธรรมเขามองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันควรจะยุติเนาะก็ดีแล้วแต่คิดถึงมากรักมากต้องการมากแต่ไม่ทำอะไรแล้วจ้ะ นะจ๊ะคุณอาจจะคุยกับตุลกันพฤษภ อ่ะ คุณล่ะ จะเทคไหม คุณจะทำอะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้ไหมห่างๆอย่างห่วงห่วงห่วงแล้วไปเหรอไม่ยื้อไม่ตามไม่ถาม ไม่ทำอะไรเหรอ The Sun คุณก็มีความสุขดีนะบางคนคุณคุยกับดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงไปไหนใครรู้จักยกมือไหว้ Strength ความอดทนการปรับการอดทนอยู่ในที่ของตัวเองพยายามทำตัวให้ดูมีความสุขรันรารันราฉันไม่เป็นอะไรฉันมีความสุขประมาณนั้น คุณกลับไปอยู่ครอบครัวไหมคุณใช้เวลาร่วมกับครอบครัวเพราะคุณมีครอบครัวอยู่ไหมถึงไม่มีใครคนนั้นชีวิตคุณก็มีความสุขได้นะ เพราะคุณบอกว่าเป็นผู้ให้ไปมากแล้วให้ใจให้การดูแลให้อะไรหลายๆอย่าง ทำอะไรไม่ได้ไม่สองเหรียญ The Wheel of Fortune คุณรอให้โชคชะตาค่ะคุณรอให้ฟ้าลิขิต กรรมลิขิตฟ้าลิขิตรอให้ Wheel of Fortune รอให้จักรวาลรอให้พรหมลิขิตนำพาเขากลับมาอีกครั้งคุณจะไม่ทำอะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้จ้ะ อ่ะไปดูกันว่า ขอไพ่ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณค่ะ ความในใจของเขาเขาตัด คุณทะเลาะกันเหรอเขาเหนื่อย เขาทนเขาเบื่อการทะเลาะเขาไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วเขาเหนื่อยมากแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาทนกับคุณมามากทนปรับตัวทนทุกอย่าง แล้วมันเป็นสิ่งที่ทะเลาะกันคำพูดวาจาการกระทำเหน็บแนมแน่แหน เขาบอกว่าพังเถอะจบเถอะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามปรับตัวปรับตัวปรับใจเขาพยายามปรับเปลี่ยนนิสัยใจเขาเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อทำให้คุณยอมรับแต่ทำทั้งหมดแล้วคุณก็ยังไม่พอใจ เลิกเถอะ The Tower เขาบอกเขาเหนื่อย10ไม้เท้า เขามีเรื่องเหนื่อยหน่ายมากมายสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัวทั้งภาระหน้าที่การงานเหนื่อยเหลือเกิน แต่เขาก็ยังรอนะ ถึงเหนื่อยถึงทุกข์ถึงเลิกกัน ใจเย็นลึกๆยังหวังว่าคุณจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่า take action ไม่ว่าเป็นการงอนง้อไม่ว่าเป็นการปรับตัว เขารอคุณอยู่ในใจลึกๆ ขอไพ่แนะนำ5ใบขอไพ่แนะนำ5ใบขอไพ่ธรรมศิลป์แนะนำนะคะอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะตะกรุดสุดยอดมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายการงานเจรจาเรื่องคนรักเก่าก็มีกลับมาให้เห็นแล้วในบางคนกลับมาแล้วการที่คนเห็นเราเริ่มรักเราเริ่มดูแลปานีเมตตาปานีอาจารย์แขวนไว้เห็นไหมคะตะกรุดเป็นวัตถุมงคลสายขาวนะคะปลุกเสกโดยพระอาจารย์นกจิตตธรรมโมจากวัดเขาบังเคยเป็นพระสายป่านะคะ อาจารย์แขวนไว้เห็นไหม พักนี้เวลาไปไหนมีคนมองเราเยอะจัง มีคนมองจริงๆอาจารย์ไปวันนั้นไปนั่งทานข้าวกับแม่มาที่ไปพักผ่อน มองกันทั้งร้านนะแปลกใจมากทำไมมองกันขนาดนั้นคือแบบมองแล้วยิ้มยิ้มอ่ะมองแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเขามองเราขนาดนั้นล่ะนะคะเพราะฉะนั้นไปไหนมีคนรักคนเมตตาคนปาณีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็จะเจอแต่คนดีๆชีวิตเราก็จะปลอดภัยกับคนทุกๆคนแฟนมีเข้ามาถ้ามีตะกรุดแล้วคนมารุมมารายมาล้อมเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะใช้ของเราก็ต้องรู้ว่าสมมติว่าคุณมีสามีแล้วพกตะกรุดไปไหนคนมารักมารุ่มหลงเฮ้ยไม่ได้สิเรามีครอบครัวแล้วเรามีสามีแล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้พกของดีไปก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะโอเคไหมตะกรุดตอนนี้ พุทธาภิเษกเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะตะกรุดเหลือ3กษัตริย์เหลือ3กษัตริย์มี3กลิ่น3กษัตริย์มี3กลิ่นนะคะยังสั่งจองได้จนกว่าตะกรุดจะหมดคงอีกนานกว่าจะหมดเพราะว่าอาจารย์ก็เอามาเยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังสั่งจองได้นะคะบางคนเอาไปค้าขายค้าขายดีขึ้นเจรจาดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นหมดลองสังเกตดูบูชาเสร็จสังเกตนะคะสายขาวพระอาจารย์นกไม่ธรรมดานะขอบอกเลยนะศิษย์ท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านมากมายก่ายกองลองไป search หาดูพระอาจารย์นกชิตตธรรมโมอยู่ที่วัดเขาบางเหยจังหวัดชัยภูมิโอเคไหมสนใจ add ไลน์มาใต้คลิปนะจ๊ะอีหนูจ๋า อ่ะขอไพ่แนะนำขอไพ่ธรรมศิลป์แนะนำ พระคุ้มครองนั่น น้ำไพ่บอกว่าพระจะคุ้มครองคนดีค่ะพระจะคุ้มครองหรือคุณไปขอพรไปสวดมนต์อ้อนวอนขอให้เขากลับมาเหรอใช่ไหมไปขอพรมาเหรอคะอ้อนวอนกลับมาทีเธอกลับมาทีเธอไปดลจิตดลใจให้คนคนนั้นกลับมาทีเธอหรือเปล่า เข็นครกขึ้นภูเขา มันยากต่อบางสิ่งบางอย่างนะ เข็นครกขึ้นภูเขา บางทีคุณก็ต้องรู้ว่าความรักของคุณเนี้ยถ้ามันมี2คนมันไปได้ แต่ถ้า3ขึ้นไปล่ะ มันยากใช่ไหมต่อการเข้าใจ มันยากใช่ไหมต่อการที่จะพูดคุย มันยากใช่ไหมต่อการที่จะเข้ากันได้โดยที่ไม่มีปัญหา เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาแหละ ยากมาก ซอยตัน ความรักของคุณมันเป็นซอยตันไหม มันเป็นสิ่งที่ต่อให้คุณคิดจนหัวแตก เพราะคุณไม่ได้มีกันแค่2คนไง ต่อให้คุณจะแก้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้ยังไง ความรักนี้ไม่ได้มีความสุขค่ะ มันคือทางตันที่คุณไม่ควรจะไป คุณรู้ว่าข้างหน้าเป็นทางตัน คุณก็จะไปเหรอ กรีดใจมันเจ็บปวดใช่ไหม ความรักแบบนี้มันเจ็บปวดใช่ไหม ความรักแบบรักที่แอบปิดบังซ่อนเร้น รักที่แอบคบแอบคุยแอบชอบ ไม่ว่าคุณจะแอบนอกใจคนของคุณหรือเขาแอบนอกใจคนของเขา หรือต่างคนต่างนอกใจคู่ของตัวเองมาคบกัน เจ็บไหม ทุกข์ไหม ทรมานไหม ขออีกใบค่ะ วานอนได้แก้ว ลองตองดูว่าคุณเองมีแก้ว มีสิ่งล้ำค่าอยู่ในมือหรือเปล่า คุณมีครอบครัวไหม ถ้าคุณมีครอบครัว ครอบครัวคุณดีไหม เมียคุณดีไหม ลูกคุณดีไหม และคุณกำลังจะเป็นวานอนได้แก้วไหม วานอนได้แก้วคือสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือ ไม่สน แต่ไปสนที่สิ่งที่มัน คุณคิดว่าเขามีค่าไหม ถ้าเขานอกใจคนของเขามาเอาคุณได้ เขาก็นอกใจคุณไปเอาคนอื่นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกลับไปดูครอบครัว กลับไปดูเมียลูก กลับไปดูผัวตัวเอง กลับไปดูชีวิตตัวเองก่อน ว่าตัวเองนอกใจคนนั้นเพื่อมาเอาคนคนนี้มันใช่วานอนได้แก้วหรือเปล่า นี่คือไพ่แนะนำของคุณน้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ